ข่าวด่วนสำหรับนักร้องเสียงดีเบียร์ พร้อมพงษ์โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวไม่มีผู้จัดการส่วนตัวอีกต่อไป พบกับ PRADA PAZab ในช่วงเมาส์มอยคนดังออนไลน์อีกแล้วนะคุณผู้ชมมื้อนี้ปราด้าก็มาว่าเรื่องของนักร้องหนุ่มนะพี่น้องสำหรับเบียร์ พร้อมพงษ์นั่นเองเนาะที่เพิ่นได้โพสต์ Facebook ทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่า ไม่มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วจ้าเนาะจะเป็นเรื่องราวแบบใดพี่น้องมื้อนี้ปราด้าก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าไปเบิ่งอ่า Facebook ของเบียร์ พร้อมพงษ์เนาะเป็นนักแสดงอ่าล่าสุดในเรื่องของมงกุฎดอกหญ้านะจ๊ะที่แบบว่ามวลซืนโฮแซลเนาะก็เป็นถึงตอนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าดีกรีของนักร้องคนนี้เสียงดีหน้าตาดีด้วยนะจ๊ะหลายๆคนคงจะหูจักเบียร์ พร้อมพงษ์เนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาจากการประกวดเวทีนักร้องนะจ๊ะทุกคน ประกาศชัดเจนไม่มีผู้จัดการส่วนตัวเบียร์ พร้อมพงษ์แกรมมี่ โกลด์ประกาศชัดตัดขาดกับผู้จัดการคนเก่าและผู้จัดงานทุกท่านเนาะถ้าใครอยากจะติดต่องานการแสดงหรือว่าการร้องเพลงหรือว่าจะเป็นการแสดงอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ส่วนตัวได้เลยนะจ๊ะเบอร์ส่วนตัวของเบียร์ พร้อมพงษ์รวมถึงจะติดต่อจากต้นสังกัดก็ได้นะจ๊ะรับงานทั้งหมดจ้าส่วนผู้จัดการคนเก่าชื่อปอได้พ้นจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์ พร้อมพงษ์ไปแล้วจ้า นี่คือข่าวดีๆที่ปราดานำมาฝากเนาะผู้ใดที่อาติดตามผลงานของเบียร์ พร้อมพงษ์อยู่แล้วก็นะจ๊ะ ติดต่องานโซนโตเลยเด้อจ้าเด้อบ่ต้องติดต่อกับผู้จัดการส่วนโตเก่าแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนำกันแล้วแต่ว่าตอนนี้เบียร์ พร้อมพงษ์ก็อยากให้ติดต่อด้วยตัวเองเนาะติดต่อหาต้นสังกัดก็ได้สำหรับแกรมมี่ โกลด์นะจ๊ะรวมถึงเบียร์ พร้อมพงษ์ก็จะมีผู้จัดการส่วนตัวคือตัวเองด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยถ้าผู้ใดชื่นชอบผลงานของเขาก็อ่ะติดต่อไปอยากให้เขาไปร้องเพลงในงงในงานก็สามารถที่จะติดต่อว่าจ้างได้นะจ๊ะนี่คือประดากอยู่นอกสถานที่เนาะในการทำรายการสำหรับมื้อนี้ยามมื้อเช้าแบบอากาศกำลังดีได้ยินเสียงนอกเสียงนกจังซี่นะพี่น้องเนาะอ่าถ้าผู้ใดมักแบบนี้เนาะหรือว่ารายการแบบนี้เมาม้อยคนดังออนไลน์ต่างๆอ่ะอย่าลืมนะกด Subscribe ติ๊งติ๊งติ๊งนะสำหรับช่องของประดาเป็นกำลังใจให้ประดานำและที่สำคัญอย่าลืมเนาะอย่าลืมคือต้องกดกระดิ่งไว้นำเพราะว่าการกดกระดิ่งกับเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งที่จะได้หูว่าประดามาแล้วจังซี่นะมันก็จะเด้งขึ้นมา เนาะเด้งขึ้นมาเลยพี่น้องก็สามารถเบิ่งคลิปสั้นๆได้อาจจะสามนาทีสี่นาทีจังซี่นะอยู่กับประดาพาแสบเนาะมันจะมีทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนดังออนไลน์หรือว่าประดาพาไปเบิงหันเบิงหนีไปเบิงซัดไปเบิงเงี้ยแหละไปแง่ให้บัวแดงหรือว่าไปคุกกับปูหรือว่าเบิงให้หนอกให้หน้ามันก็จะมีนะจ๊ะเรื่องราวดีๆแบบนี้อยู่คู่กับทุกคนอย่างแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้เนาะเวลาเบิดละพี่น้องสำหรับการเมาม้อยคนดังออนไลน์เนาะแล้วก็ ดังในช่องทางของทีวีด้วยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เล่นละครไปนะคะ สดๆร้อนๆมงกุฎดอกหญ้านะจ๊ะที่ฉายอยู่ช่องวันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไป <laughs> ไปแล้วไปโดดน้ำ <laughs> โดดน้ำแมันบอกอุ้ยน้ำก็แล้วอยากเล่นบ่จักเนาะมีป่าไปพี่น้องมึงที่พนมีกบมีเขียดห้องเนาะน่าจะมีปลาอยู่เบื้องที่ปลาซิวกับปลาร้ายนี่พี่น้องเดี๋ยวปลาดาแพลนกล่องไปนิดนึงนี่คือปลาซิวเต็มอยู่เนาะปลาซิวกำลังมีนะฮะตัวนี้คือน้องสาเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำหลายแล้ว <laughs> ไปแล้ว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 อีหลีบาย